ขอโทษด้วยนะคะคุณถิ่นที่ดิฉันไม่ได้โทรไปเชิญด้วยตัวเองคุณดันรู้ซะก่อน เอาเป็นว่าฉันเชิญด้วยตัวเองแล้วกันนะคะ คือว่าคืนนี้เนี่ยจะมีงานเลี้ยงของพงษ์ที่ลาเฟลอร์แบงคอกคุณถิ่นมาได้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปอ่านข่าวใช่ไหมคะ
ฉันถามว่าเธอมีสิทธิ์อะไรที่จะมาจัดงานวันนี้ วันนี้เนี่ยมันเป็นวันครบรอบแต่งงานของฉันกับพงษ์
วันครบรอบของคุณมีทุกปีปีละครั้ง เทียบได้เหรอคะกับความสำเร็จของคนที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชีวิต
เธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ฉันรู้นะ ว่าเธอเนี่ยต้องการที่จะเอาชนะฉันมาตลอด แต่ต้องหน้าด้านขนาดนี้เลยเหรอ
ไปกันใหญ่แล้วค่ะ คุณถิ่น
คนอื่นเนี่ย เขารู้หมดแล้วว่าเธอพยายามขนาดไหน ทำไมอ่ะ จะต้องประจานตัวเอง ว่าแย่งผัวชาวบ้านเหรอ
ใครกันแน่คะที่ประจานตัวเอง ไม่มีใครเขารู้เลยนะคะ ว่าคุณกำลังกลัวว่าผัวจะทิ้งจนเป็นบ้า มีแต่คุณเนี่ยค่ะประกาศเหมือนเธอทรโขงแบบเนี้ย มีสติหน่อยค่ะ รู้ไหมว่าใครจะต้องไปตามล้างตามเช็ดให้คุณ ใครที่ต้องไปบอกพวกพนักงานไม่ให้นินทาเรื่องคุณ ฉัน ที่คุณด่าอย่างเงี้ย เอาจริงๆคนอย่างคุณเนี่ย ก็เป็นผู้หญิงมีการศึกษา คุณน่าจะคิดได้ ว่าการที่คุณเดินเข้ามาด่าฉันกลางบริษัทแบบนี้ เจตนาคุณต้องการอะไร ต้องการทำลายฉันใช่ไหม
ฉันอาจจะแค่ อยากตบเธอมั้ง
เราจะทำตัวเหมือนนางร้ายในละครไปทำไมอะ ต่อให้คุณตบฉัน ฉันก็ไม่ตบคุณคืนอะ แต่ฉันจะปล่อยคุณรังเกียจตัวเอง ที่ปล่อยความโกรธครอบงำจนลืมความฉลาด นี่คุณถิ่นสมร ฉันไม่มีเวลาชิงรักหักสวัสดิ์กับคุณหรอกนะคะ ชีวิตอย่างฉันเนี่ยมีเป้าหมาย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแย่งผู้ชายอย่างที่คุณทำหรอก คนอย่างฉันไม่คิดอะไรตื้นๆแบบคุณ
แล้วเป้าหมายของเธอคืออะไร เธอหวังอะไรอยู่
เอาเป็นว่า คุณไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าคนในงานเขาจะไม่รู้วันครบรอบของคุณ เดี๋ยวฉันจะเผื่อเวลาให้คุณ แล้วคุณก็พูดไปได้เลยว่า คุณรักกับสามียังไง ขนาดนี้5 ปีแล้ว หรือว่าจะย้อนหลังกลับไปก็ได้ วันที่คุณแย่ง เขามาจากภรรยาเก่า เอาเป็นว่าฉันไม่กีดกันคุณ คุณยังเป็นส่วนหนึ่งของงานได้ แต่ขอแค่มีสติ มีสติให้สมบูรณ์ แค่นั้นก็พอ
ต่อไปฉันจะไม่ ยอมทนกับคนที่ทำให้ฉันต้องปวดใจฉันไม่ทน กับคนที่ชวนหลอกฝันไม่จริงใจ ฉันจะไม่ยอมให้เธอขโมยชีวิต ไม่ยอมให้ขโมยชีวิตที่เหลือไป ฝืนรักเธอต่อไปไม่ไหวก็ฉันไม่ใช่ของเล่นของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ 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 ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ